คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาปี หกเจ็ด สี่คู่วันนี้จากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสคู่แรกเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์คิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้มาดริดเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ปัจจุบันมาดริดอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางใน ยู ซี แอล แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สาม เสียไป สอง เก็บได้ สาม แต้ม ส่วนดอร์ทมุนด์นำเป็นจ่าฝูงแข่งไป สอง ชนะ สอง ยิงได้ สิบ เสียไปแค่ หนึ่ง เก็บได้ หก แต้ม ส่วนผลงานของเรอัลมาดริดปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ในลาลิกาสเปนแข่ง สิบ ชนะ เจ็ด เสมอ สาม ยังไม่แพ้ใคร ส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ เจ็ด ในบุนเดสลีกาแข่ง เจ็ด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นก่อนนั่นก็ตรงกับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรอัลมาดริดเอาชนะได้ สองต่อศูนย์ ส่วน ยู ซี แอล นัดล่าสุดที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์ย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าถิ่นเอาชนะไปได้ สามต่อสอง ผลงานเกมล่าสุดของเรอัลมาดริดบุกไปชนะเซตาบิโก้ สองต่อหนึ่ง ส่วนผลงานในบ้านเปิดบ้านชนะเบียริวไป สองศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดของดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านเอาชนะซังเปาลีแบบฮือจับ สองต่อหนึ่ง ส่วนเกมเยือนบุกแพ้ยูนิโอนเบอร์ลิน สองหนึ่ง ตัวหลักเรอัลมาดริดวันนี้เอ็มบัปเป้จูดเบลลิงแฮมและวินิซุสจูเนียร์รวมไปถึงโรดิโกส่วนดอร์ทมุนด์มียูเรนบันเจมี่บาโนกิเทนและเชลูกูราซี่โป้งเดียวมองว่าถึงแม้ว่าคู่นี้จะเป็นนัดรีแมตช์ในนัดชิงเมื่อซีซั่นก่อนแต่การเปลี่ยนแปลงภายในทีมก็มีค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะดอร์ทมุนด์เปลี่ยนทั้งกุนซือและตัวผู้เล่นบางส่วนและถ้าพูดถึงประสบการณ์เรอัลมาดริดยังคงเขี้ยวกว่าโป้งเดียวคำนวณว่าเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านชนะสกอร์เดิม สองศูนย์ นะทุกคนคู่ต่อมาอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอชัตตาโดเน็ตคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้อาร์เซนอลเหนือกว่า สองจุดห้า ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แข่ง สอง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ยิง สอง ยังไม่เสียเก็บได้ สี่ แต้ม ส่วนชัตตาโดเน็ตอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า แข่ง สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูยังไม่ได้และเสียไป สาม ลูกเก็บได้แค่แต้มเดียว ส่วนผลงานของอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับ สาม ของ premierleague แข่งไป แปด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนชัตตาโดเน็ตอยู่อันดับที่ สี่ ของลีกยูเครนแข่ง เก้า ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้เจอกันล่าสุดปี สองพันสิบ อาร์เซนอลบุกพ่ายชัตตาโดเน็ต สองหนึ่ง ส่วนฟอร์มนัดล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปแพ้บอร์นมัธในเกมลีก สองศูนย์ ส่วนเกมที่เล่นในบ้านล่าสุดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สามหนึ่ง ส่วนชัตตาโดเน็ตเกมล่าสุดบุกชนะโคลอฟโคซาลิฟกาในเกมลีก หนึ่งศูนย์ ตัวหลักอาร์เซนอลวันนี้อาจจะมีการ rotation พอสมควร คาดว่าน่าจะใช้งานราฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสและเลอันโดทรอสซาลงเป็นตัวหลัก ส่วนชัตตาโดเน็ตมีตัวความหวังอย่างจอร์จี้ซูดานคอฟและดานิโลชิการโป้งเดียวมองว่าอาร์เซนอลยังคงเหนือกว่าทุกประตูผลงานในบ้านสี่นัดหลังสุดทุกรายการพวกเขาเก็บชัยและยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกทุกเกมยิ่งมาเจอกับชาตาโดเน็ตที่สองเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่ชนะเสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ และเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้อตาลันตา สามศูนย์ ก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้ว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยได้และด้วยมาตรฐานที่ต่างกันพอสมควรโป้งเดียวคำนวณว่าอาร์เซนอลจะชนะได้ สามศูนย์ นะทุกคน คู่ต่อมายูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับสตุ๊ตการ์ตคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้ยูเว่เหนือกว่าที่ครึ่งลูก ปัจจุบันยูเว่อยู่อันดับที่ เจ็ด ในตาราง ยู ซี แอล แข่ง สอง ชนะ สอง ยิง หก เสีย สาม เก็บได้ หก แต้ม ส่วนสตุ๊ตการ์ตอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก แข่งไป สอง ยังไม่ชนะเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง สอง เสียไป สี่ เก็บได้แค่แต้มเดียว ผลงานของยูเว่ในบอลลีกอยู่อันดับที่ สาม ของตารางแข่งไป แปด ชนะ สี่ เสมอ สี่ ยังไม่แพ้ ส่วนสตุ๊ตการ์ตอยู่อันดับ สิบ ในบุนเดสลีกาแข่ง เจ็ด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป สอง ผลงานเกมล่าสุดของยูเว่เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดของสตุ๊ตการ์ตบุกพ่ายบาเยิร์นมิวนิกถึง สี่ต่อศูนย์ ตัวหลักของยูเว่วันนี้เคนานยิลดิส ดูซานวลาโฮวิช ส่วนสตุ๊ตการ์ตมีเดนิสอุนดาฟและเออร์เมดีน เดมิโลวิช เป็นตัวความหวังในวันนี้โป่งเดียวมองว่าฟอร์มของยูเว่ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง สิบ เกมหลังยังไม่เจอกับคำว่าแพ้เลย แล้วใน ยู ซี แอล เกมที่แล้วก็บุกไปชนะทีมจากเยอรมันอย่างอาร์เบไลซิกได้ สามต่อสอง ส่วนเกมแรกเปิดบ้านถล่ม พี เอส วี จ่าฝูงของลีกฮอลแลนด์ไป สามหนึ่ง ซึ่งต่างจากฟอร์มของสตุ๊ตการ์ต ห้านัดหลังสุดไม่เจอคำว่าชนะเลย เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง โป้งเดียวคำนวณว่ายูเว่จะเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะทุกคน คู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอโบโลญญาคิกออฟตีสองเจ้าบ้านวิลล่าอยู่อันดับ หก ของตาราง ยู ซี แอล แข่ง สอง ชนะ สอง ยิงได้ สี่ ลูกและยังไม่เสียประตูเก็บได้ หก แต้ม ส่วนทีมเยือนอย่างโบโลญญาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ แข่งไป สอง นัดยังไม่ชนะใครเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยังยิงประตูไม่ได้และเสียไป สอง ลูกเก็บได้แค่ หนึ่ง แต้ม ส่วนผลงานของแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ ในตาราง premierleague แข่งไป แปด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนโบโลญญาอยู่อันดับ สิบสาม ในเซเรียอาแข่ง แปด ชนะ หนึ่ง เสมอ หก แพ้ไป หนึ่ง เกมล่าสุดแอสตันวิลล่าบุกไปชนะฟูลแลมได้ สามหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านเสมอกับแมนยูไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนโบโลญญาเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับเจนัว สองสอง ตัวหลักวิลล่าวันนี้มอร์แกนโรเจอร์ ยูริเตเลมัน และโอลี่วักกิน ส่วนโบโลญญามีซานเดียโกคาสโต และเยสเปอร์คราซันเป็นตัวความหวังในวันนี้โป้งเดียวมองว่าแอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมีความมั่นใจแถมตัวผู้เล่นกำลังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะผลงานในบ้านเกมล่าสุดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกในศึก ยู ซี แอล พวกเขาก็สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนโบโลญญาเองนั้นกว่าจะชนะได้ก็แทบหืดจับ สิบ เกมที่ผ่านมามีชนะมอนซาได้แค่เกมเดียวโมงเดียวคำนวณว่าวิลล่าจะเปิดบ้านชนะได้ สองศูนย์ นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า